เมื่อมันมีทั้งข้อดีและข้อเสียนั่นนะครับ ทางผู้บริโภคหรือปัจเจกแต่ละคนเนี่ยจะมีหนทางอะไรบ้างไหมที่จะคุ้มครองตัวปัจเจกเอง จะเป็นองค์กรหรือว่าจะมีอะไรที่จะมา
อีตรงนี้สิครับคือผมคิดว่า จริง ๆ แล้วไอ้ยุคข่าวสารข้อมูลเนี่ยนะฮะมันไปเปลี่ยนตัวรัฐเนี่ยค่อนข้างมาก รัฐจะต้องปรับบทบาทตัวเอง ถ้ารัฐถือว่าตัวเป็นผู้พิทักษ์เสรีภาพของพลเมืองของตนเอง
ปรับไงครับ
นะฮะก็อาจจะต้องออกกฎหมายอาจจะต้องอะไรแล้วแต่นะเข้ามาเพื่อที่จะพิทักษ์เสรีภาพว่าคนอื่นจะเข้าไปแทรกแซงในส่วนในดินแดนที่เป็นส่วนตัวของผู้อื่นไม่ได้ยังไงก็แล้วแต่นะฮะ
ครับ
จะต้องพัฒนาสิ่งนี้ขึ้นมา
ผมขอเสริม
นอกจากนั้นเนี่ยนะครับ
ก่อนครับ
รัฐบาลเนี่ย ผมคิดว่าในอนาคตข้างหน้าเนี่ย ต้องมีรัฐมนตรีคนหนึ่งที่ดูแลเรื่องนี้ คือไม่ได้ดูแลว่าเราจะรู้อะไรได้บ้าง ต้องดูแลว่าข้อมูลที่ไหลวนอยู่ในโลกที่เกี่ยวกับประเทศไทยเราเป็นอะไรบ้าง
อืม
คือรัฐมนตรีที่คุมเรื่องเกี่ยวกับการประชาสัมพันธ์ของรัฐเนี่ยมันไม่ได้มาประชาสัมพันธ์กันอยู่ว่าในแผ่นดินเรานี่จะดูทีวีมีข่าวอะไรบ้าง มันต้องประชาสัมพันธ์กันที่ว่าไอ้อินเทอร์เน็ตก็ดีเรื่อย Information Super Highway อะไรก็ดีเนี่ยที่มันหมุนเวียนกันจริง ๆ แล้วเนี่ยเรื่องที่จะเป็นประโยชน์กับเรามีอะไรบ้าง เราจะป้อนอะไรใส่ลงไปบ้างคือเราต้องเป็นคนกำหนดตัวนี้แล้ว
ไม่ใช่
แล้วเราจะต้องดักกันว่าคู่แข่งเราอย่างสิงคโปร์เขาใช้อะไรเล่นกับเรา สมมุติว่า เราขายข้าวสารหลอดหนึ่งแข่งกับสิงคโปร์อยู่สมมุติเอานะครับ
อืม
สิงคโปร์ไม่มีข้าวแต่ว่าสมมุติเอาแล้วกัน
อืม
ถ้าสิงคโปร์เขาอยู่เขาครองไอ้ถนนไอ้ ข้อมูลข่าวสารนี้นะเขาก็เพียงแต่ปล่อยไปว่าไอ้ข้าวสารของเขาเนี่ยมันกี่เปอร์เซ็นต์ดีกี่เปอร์เซ็นต์ข้าวสารไทยในปีนี้ฝนตกมากมีมอด
ข่าวสารครับ
มีขี้หนูปีกแมงสาบอะไรอยู่เงี้ยนะแล้วหักกี่เปอร์เซ็นต์แค่ไหลไปอย่างนี้เรื่อยๆนะเราก็ตายแล้วเราก็ตายแล้ว
เราก็เรียบร้อย
<laughs> คนก็เราก็ตายแล้วเพราะฉะนั้นเราจะต้องมี
ครับ
รัฐบาลต้องมีคนหนึ่งแล้วที่ในอนาคตข้างหน้าที่จะต้องคิดเรื่องนี้เป็น
อืม
แล้วก็ต้องคุมเรื่องนี้ได้
อืม
แล้วก็ต้อง วางอะไรกันต่อสู้กันคือการประชาสัมพันธ์ชาติเนี่ยต้องไหลวนไปทางนี้บ้างเช่นเดียวกัน
ผมอยากจะเสริมในส่วนของอำนาจรัฐนะฮะที่เราพูดถึงเสรีภาพของบุคลากร แล้วก็พูดถึงอำนาจรัฐที่ชอบจะอ่อนตัวลง ผมอยากจะเพิ่มเสริมอีกนิมิติหนึ่งของรัฐที่อ่อนตัวลงเนี่ยนะฮะ
อืม
ตอนนี้นะฮะเราจะเห็นได้ว่าไอ้สิ่งที่ เกิดจากไอ้เรื่องเกี่ยวกับโทรคมนาคมเนี่ยมันทำให้เงินเนี่ยนะฮะข้ามชาติโดยการจดกดคอมพิวเตอร์ปั๊บเดียว ราคาหุ้นกดปั๊บเดียว
อืม
อุตสาหกรรมนะฮะอาจารย์ ผมไม่ต้องมีสถานที่แล้ว ผมกดปั๊บเนี่ยนะฮะใช้อีกประเทศหนึ่งผลิตขึ้นมา
อืม
ซึ่งในกรณีนี้อย่างหนังสือของเคนอิชิโอมาเอะนะฮะเรื่อง The End of Nation State มันบอกว่า 3 4 I ฮะ I คือ investment การลงทุน I ตัวที่ 2 industry I ตัวที่ 3 คือ Information Technology I ที่ 4 ก็คือ individual consumer มันเปลี่ยนข้ามชาติไปหมดเพราะข้ามชาติไปหมดเนี่ยอำนาจรัฐในตัวมันเองสลายครับสลายข้อที่ 1 ตอนนี้ต้องลดภาษีศุลกากร
อืม
ตอนนี้กำหนดเพดานอัตราดอกเบี้ยไม่ได้
อืม
ตอนนี้นะฮะจะป้องกันไม่ให้ฝรั่งขายเงินนะจนกระทั่งต้นปีครึ่งปีแรกของเราเนี่ยโอ้โห interbank ขึ้นไปต่างๆเหล่านี้ เพราะฉะนั้นอันนี้มันตัวมันเองว่า Information Technology ที่กดอันนี้เองเนี่ยมันทำให้อำนาจรัฐเนี่ยนะเปลี่ยนฮะ
ตกลงประเทศ
จนนั่นกลายมาเป็น สิ่งที่เราเคยเรียนกันนะ10ศตวรรษที่ 18 19 รัฐชาติ Nation State เนี่ยตอนนี้ถามว่ามันยังมีอยู่หรือเปล่า คือมันมีอยู่ฮะแต่มันน้อยลงไป